วันนี้ ตรวจสุขภาพเสร็จก็พาเคมากิน Sukishi นะคะ แอบเคก็อยากกิน อยากกินมานานแล้วก็เลยพาเคมากิน เคก็อยากกินนะคะวันนี้พามาตรวจสุขภาพ อร่อยไหม อร่อย เดี๋ยวรออาหารมานะคะ เอ๊ะเป็นไง อันไหนอร่อย
อร่อยหมดเลย
ฮะ
ยังไม่ได้กิน อร่อยมาก
อยากกินมานานแล้วใช่ไหม
ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเลย อันนี้ครั้งแรกเนาะ
ใช่ ใช่
ไง
อร่อยมาก
อร่อยไหมซุปกิมจิ
กิมจิ
อืม กินปลา พี่ไก่เลี้ยง <laughs> พี่ไก่ เนื้อสัตว์ยังกำลังมาอยู่ตรงนู้นไง Sukishi นะคะ น้องเลี้ยงน้องเรา ดูแลยายก็ต้องกินข้าว กินไม่อั้นนะเคพี่เลี้ยง
วันนี้ดีใจมากนะคะที่พาเคมากิน Sukishi นะคะ ที่นางอยากกินแม่บ้านของเราทำงานหนักก็ต้องกินอะไรอร่อยๆนะคะ น้องบอก happy มาก อร่อยค่ะ แล้วก็อิ่มมากๆ ติดตามชมครั้งต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาเคไปที่ไหนกันอีก สวัสดีค่ะ